สวัสดีจ้า มื้อที่สองของวันนะจ๊ะ ปลาทูจ้า มื้อนี้ทานปลาทูจ้า วันนี้เป็นมื้อที่สองแล้วนะคะ มื้อที่สองในสิบเอ็ดโมงจ้า แดดเริ่มออกแล้วค่ะ แดดเริ่มออกแล้ว ขี้เกียจ วันๆไม่ไปไหน วันๆไม่ทำอะไร อยู่บ้านรบกวนชาวบ้านชาวช่อง รอแดก ขี้เกียจมาก ที่ไหนก็ไม่ไปอะไรก็ไม่ทำ วันๆอยู่บ้านรบกวนชาวบ้านชาวช่อง ขี้เกียจสันหลังยาว จนก็จน ปัญญาก็ไม่มี